โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับหน้าตาของกล่องควบคุมปั๊มโซล่าเซลล์ของยี่ห้อ Handuro แต่ละรุ่นแต่ละสี นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบนะครับที่ลูกค้าหลายๆท่านได้เห็นนะครับก็มีความสงสัยว่า เอ้ยปั๊มยี่ห้อเดียวกันทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันเลยกล่อง control แต่ละรุ่นแต่ละประเภทนะครับทำไมแตกต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยตัวแรกนะครับจะเป็นกล่องสีฟ้าล้วนนะครับจะเป็นฟ้าฟ้าออกน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จะเป็นกล่องนะครับ control นะครับเป็นรุ่นเอ่อจะมี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ จะเป็นรุ่น รุ่นเก่าแล้วนะครับ อนาคตนะครับจะมีการเปลี่ยนนะครับเป็นสีดำเทาแล้วนะครับค่อยๆเปลี่ยนนะครับแต่ว่าก็ยังมีใช้รุ่นนี้อยู่นะครับใช้กับปั๊มที่เป็นพวกสามร้อยวัตต์หกร้อยวัตต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับที่เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบ สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับใช้หนึ่งแผงสองแผงสามแผงนะครับก็จะเป็นหน้าตากล่องแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวนี่นะครับก็จะมีสเปคข้างกล่องตัวนี้เป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับที่ผมยกตัวอย่างมานะครับตัวนี้เป็นของหกร้อยวัตต์นะ นี่นะครับต่อได้ไม่เกินหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็น กล่องแบบที่สองนะครับนี่ ก็จะเป็นตัว เทาดำนะครับ ตัวนี้ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นในส่วนของผมต้องพูดก่อนหน้านั้นก่อนนะอ่าก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของรุ่นหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ พวกนี้ ก็สำหรับปั๊มที่มีขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ที่เป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบโวลต์แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับนี่ก็จะเป็นกล่องหน้าตาตัวนี้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตระกูลบ่อสี่นะครับหรือไม่ก็เป็นบ่อสามที่เป็น หนึ่งพัน หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่า ตัว รุ่นก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับนี่กล่องสีน้ำเงินตัวนี้อนาคตจะเปลี่ยนมาเป็นสีนี้แล้วนะครับ พวกตระกูลปั๊มสามร้อยวัตต์หกร้อยวัตต์เจ็ดร้อยสิบวัตต์ที่เป็นรุ่นมอเตอร์ยี่สิบสี่โวลต์สี่สิบแปดโวลต์แล้วก็เจ็ดสิบสองโวลต์อนาคตก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบนี้หมดแล้วนะครับเพราะงั้นลูกค้าท่านใดที่ซื้อปั๊มจากทางร้านไปสามร้อยวัตต์หกร้อยวัตต์เจ็ดร้อยสิบวัตต์ไม่ได้กล่อง สีนี้อ่าไม่ต้องแปลกใจนะครับอนาคตก็จะปรับเป็นสีนี้หมดแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสีเทาดำนะครับเนาะ โอเค จริงๆผมว่าหลักๆสองตัวนี้ ไม่ต่างกันนะครับไม่ไม่ไม่ต่างกันมากคล้ายๆกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับก็ต่อมาจะเป็น แบบที่สามนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะงงนะครับทำไมมีหลายสีหลายแบบจังนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นเทาน้ำเงินนะครับคล้ายๆกับกล่องที่สองแต่เป็นเทาดำนะครับอันนี้จะเป็นเทาน้ำเงินบ่งบอกให้รู้ว่าปั๊มที่เราซื้อมานะครับเป็นรุ่นไฮโวลต์ อ่านั่นหมายความว่าลูกค้าซื้อปั๊มที่เป็นปั๊มยี่ห้อ Handuro แล้วเป็นระบบ High Volt นะครับแล้วได้กล่องสีนี้ อ่าโอเคถือว่าถูกตรงปกถูกต้องนะครับก็กล่องตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้ร่วมกันระหว่างเจ็ดร้อยสิบวัตต์ พันห้า อ่า พันหนึ่งร้อยวัตต์แล้วก็ พันห้าร้อย วัตต์นะครับใช้ร่วมกันได้นะครับจนถึง สองพันสองร้อย วัตต์นะครับนี่ตรงนี้เขาจะมีเขียนบอกนะครับ เห็นไหมฮะ เนาะก็ตัวนี้รับได้ตั้งแต่ หกสิบ ถึง สี่ร้อยสามสิบ โวลต์นะครับได้ถึง เก้า แผงเลยนะครับต่ออนุกรมล้วนนะครับ ข้อดีคือ แม้จะเป็นรุ่น เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับถ้าเราอยากให้ปั๊มของเราปั๊มโซลาร์เซลล์ของเรานะครับทำงานในช่วงแดดอ่อนได้ ดีนะครับเราก็สามารถต่อแผงได้จนถึง แปด แผงด้วยซ้ำทั้งๆที่เราใช้ปั๊มตัวเล็กแต่เราเผื่อแผงเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่เขามีแผงอยู่แล้วใช้กับอย่างอื่นอยู่ก็จะมีข้อดีตรงนี้นะครับแล้วก็มีพัดลมมาด้วยนะครับ เป็น high volt นะครับเป็น ดี ซี High Volt นะครับสำหรับโซลาร์เซลล์อย่างเดียวแล้วเป็น High Volt นะครับกล่องสุดท้ายนะครับเป็นกล่องที่ผมชอบสุดนะครับเพราะสีสวยนะ ก็จะเป็น เหมือนกันแต่เป็นสีส้มนะครับ สีส้ม เมื่อเราได้กล่องสีนี้ไปนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าซื้อปั๊มโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ เอ ซี ดี ซี ไปนะครับเป็น Auto Select นะครับ เป็น Auto Select Mode ก็คือเป็น เอ ซี ดี ซี ที่สามารถปรับมาเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าได้แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปปรับเองเมื่อแรงดันเขาถึงค่าที่กำหนดนะครับต่ำกว่าค่าที่กำหนดแรงดันของ ดี ซี นะ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ ซี ดี ซี นะครับ ก็ถือว่าตรงปกนะครับตัวนี้ก็ใช้ร่วมได้นะครับหนึ่งแรงสองแรงสามแรงนะครับ ประมาณนี้นะเป็น เอ ซี ดี ซี อ่าโอเคสุดท้ายนะครับน่าจะเข้าใจกันหมดเนาะแล้วก็ในส่วนของ ปั๊มบาดาลและปั๊มหอยโข่งล่ะต่างกันไหมอ่าเหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันเลยนะครับ ปั๊มบาดาลและปั๊มหอยโข่งไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ดี ซี นะครับ ดี ซี High Volt หรือเป็นปั๊มตัวเล็กพวกมอเตอร์ ขนาดพวกขนาดห้าร้อยสิบวัตต์สองร้อยแปดสิบวัตต์พวกนั้นมอเตอร์ยี่สิบสี่โวลต์มอเตอร์สี่สิบแปดโวลต์พวกนั้นก็กล่องจะเหมือนกับปั๊มบาดาลหมดนะครับ อ่า ดี ซี นะครับก็จะเป็นกล่องสีนี้นะครับ เอ ซี ดี ซี High อ่า ดี ซี High Volt นะครับหอยโข่งปั๊มบาดาลก็เป็นกล่องหน้าตาสีนี้นะครับต่ออนุกรมถึงเก้าแผงเลยนะครับถ้าเป็น เอ ซี ดี ซี Auto Select Mode นะครับปั๊มหอยโข่งปั๊มบาดาลก็จะเป็น กล่องหน้าตาแบบนี้เลยสีส้มสีเทาส้มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ มาอธิบายนะครับความแตกต่างให้ชมแล้วก็ไขข้อสงสัย นะครับสำหรับลูกค้าที่ สั่งซื้อไปนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ยังมีความกังวลใจในการสั่งซื้อสินค้านะครับให้ลูกค้าเข้าใจง่ายนะครับผม โอเคครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีครับปรึกษาฟรีนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สาม นะครับหรือ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม แปด สอง ห้า สี่ นะครับส่วนข้อมูลการสั่งซื้อช่องทางการติดต่อผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมก็สวัสดีครับ